สวัสดีครับ กดอย่าลืมกดไลค์
จะ
กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่บ่ายไปไหนอะ ไม่บ่ายไปไหน <laughs> อ้าวพี่ต้นกล้า
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อ่า ตอนวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เอ่อติดสติกเกอร์
ติดสติกเกอร์ที่ตู้เย็นเนี่ยนะ
สติกเกอ ร์ เย้
แล้วมือน้องไปโดนอะไรมา มือน้องอันนาไปโดนอะไรมา พี่ต้นกล้ารู้ไหม
ไม่รู้ กดไลค์กดแชร์กดไลค์
อ้าว ทำอะไรครับ
ติดสติกเกอร์ อะไรอยู่ไหนอีก อยู่ไหน ทำหล่น
<laughs> เด็ก เล่นเด็กเล่น
เอ๊ะหล่น
เราติดสติ๊กเกอร์ที่ตู้เย็นได้แต่ระวังตู้เย็นดูดนะคะ เด็กๆ
ได้
<laughs> หมุนติ้ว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 เลยน้องอันนา น้องนามือไปโดนอะไรมาคะ
ขอบคุณครับ
มือนาน้องไปโดนอะไรมาคะ
น้องบอกเร็วนะมือน้องไปโดนกับประตูบอกเร็ว น้องไปโดนประตู
โอ้เย็บกี่เข็มเนี่ย
น้องก็บอกว่า
สี่เข็มเลย
โอ้โห น่ากลัวจัง
น่ากลัวจัง
ครั้งสุดท้ายเรามาติดสติกเกอร์อยู่ครับ
ติดสติกเกอร์ไหนล่ะติดตรงไหนมั่ง
นี่ไงครับ
เราจะเพิ่มสีสันในตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็เวลาเอาออกสติกเกอร์เราต้องทิ้งด้วยนะครับ
อะไร ก็กา
เหมือนไหม
เราต้องทิ้งให้เป็นที่ใช่ไหมทิ้งให้ลงถังขยะใช่ไหม
ใช่ โอเคนั่งนั่งนั่ง
สติกเกอร์สีอะไรนะน้องนำไปชี้ดูหน่อยสิ
โอเค
ไหนสีชมพู
นี่ นี่สีชมพูไหม ไม่ อันน่ะบอกว่าไม่
ดูสิเด็กๆไหนติดสติกเกอร์ไปถึงไหนแล้วโอ้โหทำไมมาติดตรงนี้ล่ะ นี่ติดข้างหน้าเหรอ
ไม
โอ่เค อ้าวแกะไปไหนล่ะ
ติดข้างหลัง
ไม่มาติดตรงนั้นล่ะ
ติดตรงนั้นมันเยอะกว่า
กินน้ำน้ำเล็กกา
ไหนไปดูซิ ปล่อยนะคะ ปล่อย ว้าว ว้าว
สวยไหม
สวย
สวย เอาออกไม่ได้
สติกเกอร์ที่แกะแล้วอย่าลืมทิ้งลงถังขยะใช่ไหม
ใช่
ใช่ ดึงกดได้
เราต้องช่วยเหลือพ่อแม่เราต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ นี่ขยะ ทิ้ง
อ่า ทิ้ง
ฮะ ทำไมมันหล่นเนี่ย
อันนี้เนี่ย
น้องจะไปไหนคะ
ไปเลย ตุ้งตา
อืม โอ้ยน้องลาย
ไอเดิน
ต้นกล้าติดไปถึงไหนแล้วเนี่ย อุ้ยว้าว วิบวับด้วย วิบวับด้วย ต้นกล้าชอบไหม
ชอบ
น้องอันนาชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบอันนี้
อ้าว อันนั้นคืออะไร
อะไรที่เตอร์
น่า เลดี้เกิลเหรอ ใช่เหรอ
น้อง น้องเร็ว บอกเร็วว่า ใช่ แบบนี้เร็ว
ใจ บอกก็ไก่ ตู้แบน
ต้นกล้า สวยไหมอ่ะ สีอะไรบ้าง ติดสีน้ำเงินด้วย
สีชมพูกับสีเหลือง
สีน้ำเงินล่ะ
สี กับสีเหลือง
สีน้ำเงินอยู่นี่ แล้วก็สีน้ำเงินนี่ด้วย
อืม
ก็ดีอยู่นี่ด้วย
เราจะติดเป็นรูปต่างๆได้ไหม
ฮะ
เราจะติดเป็นรูปต่างๆได้ไหม รูปปลาอะไรแบบนี้
ตา
ไม่มีลูกคนเรา
น้อง เด็กสาวคนนี้
สวยสวยเอา อะไรนี่เจ
อื ม
ไม่เป็นไร อะไร อะไร One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ทิ้ง
เก่งมาก ว้าว เก่งสุดๆเลย
นี่ขยะ ทิ้ง
อ่า ทิ้งถังขยะเล็กๆ ทิ้งลงถังขยะเล็กๆ
ใกล้หมดแล้วครับ
แล้วพอถังขยะตรงนั้นเต็มเราเอาไปไหน
ทิ้ง ทิ้งลงถังขยะในถุง
อ่า ทิ้งลงถังขยะในถุงถังขยะใช่ไหม
ใช
อันนะ
่
เจ๊ กิ๊กมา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 
โอเค <laughs> กระโดดใส่เลย โอเค เราไม่บ่ายก่อนเร็ว ทุกคน ไม่บ่ายก่อน เราค่อยเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบา
บา
ย เราไว้เจอกันใหม่
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ บ๊าย
บาย
บ๊ายบายแล้วนะ